สวัสดีครับ พบกับบ่อปลา 120 ตันครับ สำหรับ บ่อนี้หรือว่าสระนี้นะครับ ความตั้งใจของลูกค้าก็ อยากให้มีเป็นสระหรือบ่อภายในบ้านครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงปลา อาจจะลงเล่น ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ เพราะว่า อยากให้เป็นฮวงจุ้ยของบ้านหรือว่าเป็น เอกลักษณ์ของบ้านนะครับ ชอบให้มีน้ำภายในบ้าน แล้วอีกหน่อยจะมี อย่างอื่นตามมาครับ ก็เป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของเองนะครับ จะมีทั้งน้ำล้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวน้ำตก ซึ่งหันหน้าเข้าตัวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ